อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะครับผมนั่นคือ Daily Quest นั่นเองนะฮะจะช่วยทำให้การเติบโตของ ID เด็กเนี่ยเป็นไปได้ดีมากขึ้นมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าทำเร็วๆยังไงนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับก็เราก็อยู่กันในเล่นใหม่ The Series 2024 นะครับก็สำหรับตัว Daily Quest นะฮะเพื่อนๆก็สามารถกดที่ Mission แล้วก็เข้ามาดูกันได้ตรงนี้นะครับมุมล่างขวานะก็สำหรับ Daily Quest เนี่ยนะครับมันก็จะมี ตัว ภารกิจรายวันให้เราทำทุกๆวันนะครับซึ่งรางวัลเนี่ยจะมีสิ่งสำคัญอยู่หลายๆอย่างเลยนะครับตัวที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเป็นอันนี้เลยนะครับนั่นก็คือการได้ rune 6 ดาวในแต่ละวันนะครับนั่นหมายถึงว่าผู้เล่นสมัยนี้เนี่ยสามารถที่จะได้ rune นะครับผมระดับ6 ดาวสีม่วงขึ้นไปนะครับทุกๆวันเลย แล้วก็ถ้าเราทำ Daily Quest เนี่ยสะสมทั้งหมดเนี่ยครบ 100 แต้มนะครับเราก็จะได้เจ้าตัวเศษ scroll Transcendence นะผมหรือว่าตัวเศษ scroll 5 ดาวนั่นเองอันนี้ต้องเก็บไว้ให้ครบ300 ชิ้นนะครับหรือว่าต้องทำ Daily Quest เนี่ย150 วันนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีพวกกล่องรางวัลต่างๆ ที่ทำให้เราได้รับเศษพวกนี้ได้เพิ่มมากขึ้นเร็วขึ้นด้วยนะครับเอาละสำหรับ Daily Quest นะมีอะไรบ้างเราก็ทำเร็วๆอย่างไงนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับก็มีDaily Rune Maintenance นะครับ Summoner's Duty นะเดี๋ยวเราอ่านรวดเดียวแล้วเราก็ทำมันรวดเดียวไปเลยนะครับก็นี่ครับผมก็คือทำการอัปเกรด rune นะครับ1ครั้งนะอันนี้จะง่ายหน่อยนะครับทำการ summon 3ครั้งนะครับอันนี้ใช้สกอร์ขาวได้นะครับ Building Friendship นะอันนี้ก็ส่ง Social Points ให้เพื่อนนะครับทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ Head to Head อันนี้ก็ไปลงสู้ใน Arena 5ครั้งนะครับแล้วก็ลง Scenario 10 ครั้งอย่างนี้นะครับแล้วก็ Conqueror of Fire อันนี้ก็เราก็ต้องไปลง Hall of Fire 10 ครั้งนะครับแล้วก็อันนี้คือทำการผ่านมังกรนะครับผม 10 ครั้งเดี๋ยวเราก็คือหลังจากที่เราอ่านหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปลุยกันรวดเดียวเลยก็แล้วกันนะครับเริ่มจากภารกิจแรกที่ง่ายที่สุดจริงๆเราไม่ต้องทำหมดทุกอันนะครับเราก็ทำแค่เฉพาะตัว mission ที่สามารถที่จะรวบรวมคะแนนได้ทั้งหมดเนี่ยก็ 100 คะแนนเท่านั้นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้เสร็จไปแล้ว1อันนะครับ ก็เราทำการอัปเกรด rune 1ครั้งนะครับแล้วก็อันที่2นะครับอันนี้ก็เราก็ทำการส่งตัวที่เป็น ค่าหัวใจให้เพื่อนนะส่งหัวใจให้เพื่อนนะครับนี่เราก็จะเสร็จไป2 mission แล้วนะครับอันนี้ก็จะเสร็จไปง่ายๆสบายๆนะครับ mission ที่3เนี่ยนะครับสมมติเราจะไปดูตัวที่เป็นไฮไลท์ก่อนเลยกันเลยก็แล้วกันนะสมมติบอกว่าเป็นการผ่านตัวมังกรทั้งหมดเนี่ย10 ครั้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวการผ่านมังกร10 ครั้งเนี่ยเราผ่านมังกรชั้นไหนก็ได้นะง่ายๆก็ชั้น1ก็จะง่ายแล้วก็เร็วที่สุดนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่จะแบบว่าเอ้ยจะฟาร์มตัวภารกิจที่ทำอยู่แล้วทุกวันอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะฟาร์มใน มังกรนะครับผมชั้นที่สูงขึ้นไปก็ได้นะแบบว่าถ้าเราไม่รีบแล้วก็เราอยากได้โอกาสการ drop rune ที่ดีที่สุดเนี่ยก็ไปลุยมังกรในชั้นสูงๆได้เลยนะครับแต่ผมก็แนะนำว่าไปลงในชั้นที่เราฟาร์มอยู่แล้วประจำก็จะดีนะอันนี้แค่แบบเราทำวิดีโอเร็วๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยมังกร กัน10รอบนะครับอย่าง fast forward นะ นี่เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยเห็นไหม เนี่ยแล้วพอแบบเราลงมังกรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะแบบเอ้ยก็ลงแบบ auto ไว้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ทิ้งเอาไว้นะครับนี่ก็มีพวก rune shield rune อะไรต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งการลงมังกรไว้ตรงนี้นี่เนี่ยเราก็จะมีสิ่งก่อสร้างให้เราสามารถที่จะทำการสู้เป็นแบบ auto ได้นะนี่ฮะเราก็จะทิ้งไว้เลยนะครับทั้งหมดเนี่ย10รอบ เอา monster เพื่อนไปด้วยก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็ได้มา2 mission แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเราได้มา ทั้งหมดเนี่ย45 point แล้วอันต่อไปที่น่าจะง่ายต่อไปก็คือเนี่ยครับ Summoner Duty นะก็ Summon Duty แล้วก็ทำการแบบเอ้ย Summon Scroll ทั้งหมดเนี่ย3ครั้งนะครับเราสามารถใช้อะไรก็ได้นะครับเอา scroll ขาวก็ได้นะครับหรือว่า เราจะ ใช้ scroll ขาว จาก mission ต่างๆอันนี้ก็จะง่ายหน่อย Friend Point ก็ได้นะครับก็นับเหมือนกันนะนี่ฮะก็เสร็จไปอีก mission หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Daily Mission เห็นไหมอันนี้ได้เศษแสงมืดด้วยเศษแสงมืดเนี่ยเราต้องเก็บทั้งหมดเนี่ยนะครับ50 เศษเนี่ยเพื่อที่เราจะทำการ summon ตัว monster ได้นะครับแล้วก็อันต่อไปก็เราก็เลือกได้แล้วใช่ไหมConqueror of Fire หรือว่า Head to Head ก็ได้ Head to Head ก็จะเป็นการลง Arena 5 ครั้งนะครับอันนี้ก็แบบสบายๆลงง่ายๆเลยนะแบบถ้าเกิดว่าเป็นนักชิงชัยเนี่ยเราก็ลงไปเพื่อเอาชัยชนะได้หรือจริงๆเราเข้าไปแล้วเราก็กดออกเลยก็ได้นะเผื่อแบบขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็เล่นๆเถอะครับก็เนี่ยฮะก็ลงไปเนี่ยแต่ละ mission นะครับผมของตัว Arena นะครับก็ต้องสู้ Arena 5 ครั้ง อันนี้รวมถึงการสู้กับ Rival หรือว่าการสู้กับพวกตัว AI ด้วยนะครับนี่ปึ๊บนี่แล้วก็อันนี้นับเป็น 1 ครั้งนะครับก็จะสู้กับคนก็จะตึงๆนิดนึงนะแต่ถ้าเราสู้กับ Rival เนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะครับก็แบบถ้าเกิดขี้เกียจหน่อยก็ไปสู้กับเอมอาเอมอะไรนะอาเมียใช่ไหมเอเมอร์อาเมียก็ได้นะครับเนี่ยอาเมียก็จะแบบว่าเอาพวกแบบ monster 5ดาวมาขิงเราแล้วก็ ก็จะโดนเราเก็บอย่างง่ายดายนะครับเนี่ยก็จัดการกับอาเมียก่อนนะครับก็เนี่ยก็จะนับตรงนี้ไปเลยก็ได้ ก็จะถือว่าเป็นการใช้ปีก แล้วก็ได้ตัวที่เป็นglory point ไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็จัดการกับอาเมียทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับสบายๆนะเนี่ย ปึ๊บ เห็นไหมเป็น monster สุดแพง <laughs> สุดแพงแต่ว่า ก็จัดการลงได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วนะครับเนี่ยแล้วก็เผื่อใครที่แบบว่าว่างเหลือๆจริงๆนะก็มาฟาร์ม จากการทำ Daily Quest กับอาเมียได้ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าเจ้าอาเมียเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นตัวที่สิ้นเปลืองสักนิดนึงนะครับ เอาไปลงกับ rival ตัวอื่นน่าจะคุ้มกว่านะ แต่ว่าด้วยความที่อาเมียเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม <laughs> เหมือนเซเว่นนะ ก็ เข้ามาอิ่มอร่อยได้ทุกเวลานะครับนี่ตึ๊บๆเรียบร้อยนะครับ ใช่ไหมอันนี้ก็เรียบร้อยไปอีก quest ละนะครับระหว่างที่เรารอมังกรอยู่นะตอนนี้มังกรถึงไหนแล้วนะนี่ก็6รอบแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ใกล้ครบละตัว Daily Quest ของเรานะครับ mission สุดท้ายนะครับเราก็เลือกได้ว่าจะไปแบบไอ้ Conqueror of Fire หรือ Scenario Exploration ก็ได้ก็อันนี้ก็ทำอีกแค่2 mission เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากจบ mission นี้แล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในการทำ Daily Quest แต่ละอันเนี่ยบางครั้งเนี่ยในบางกิจกรรมเนี่ยนะครับมันก็จะมีกิจกรรมพวกเช็คอินต่างๆขึ้นมาบนนี้ด้วยก็ อยากให้ผู้เล่นใหม่นะครับผมก็มาทำตัวกิจกรรมรายวันเนี่ยอันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็อยากให้ทำกันทุกๆวันแล้วก็ ID เราก็จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับอันนี้8รอบแล้วนะแหมลงอย่างรวดเร็วนะครับโอ้ยได้ rune ตัวที่เป็น Violent Legend มาด้วย <laughs> นะครับแต่ว่าเป็น2ดาว QQ นะครับก็อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้มาลงกันนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลงDaily Quest นะครับในแต่ละวันแป๊บเดียวเห็นไหมเราก็ได้มาครบ100 Mission Point ละนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดู rune กันนะครับนี่เราก็จะได้ rune อย่างนี้เลยนะอย่างก้อนนี้นี่ถือว่าเซ็กซี่มากๆเลยนะครับสำหรับ rune โฟกัสนะใช้งานได้จริงๆนะสำหรับก้อนนี้นะครับเห็นไหม rune ดีมีทุกวันนะครับผมก็ผู้เล่นใหม่ก็จะเติบโตได้ทุกๆวันจากกิจกรรม Daily Quest ด้วยอันนี้สำคัญมากๆอยากให้ทุกคนทำกันนะครับและนี่ก็ได้เศษ Transcendence มาแล้วนะครับก็ขอยินดีต้อนรับผู้เล่นใหม่ทุกท่านนะครับเข้าสู่ Summoners War อีกรอบนึงนะในท้าย stream นี้นะครับก็เดี๋ยวตัวเล่นใหม่เดี๋ยวซีรีส์ก็จะเอาพวก Tips and Tricks ต่างๆเนี่ยมาลงนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยให้เพื่อนๆ สนุกไปกับ Summoners War แล้วก็เติบโตไปในปี 2024 ด้วยกันนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย